สวัสดีพี่น้อง ที่แรกว่าเสียเอารถเก็บมางดรถลากของของพ่อใหญ่มันบุ่นไหวของพ่อใหญ่ลาเซต้องไปเอาอยู่บ้านลูกชายก็เลย มาเซาอยู่ปั๊มน้ำมันข้างบ้านแม่ไหย่น้อยจ้ะรถขนของ
ค่ะนึ่งข้าวเหนียวตั้งแต่ตีหนึ่ง
หิวข้าวมาก
หิวนะ
เมื่อวานกลับมาไม่ได้กินข้าวไม่กินมาม่ารองท้องแล้ว
แล้ว ไม่ข้าวเหนียวสุกหมดทุกอย่างสุก
บอถ้ากินพร้อมกันตอน
อัน
บ่ายพุ่นละ
เดี๋ยวเอาวางไปนี่ก็เอาข้าวเหนียวเอาเอาข้าวไปพร้อมกันได้
ก็เราเราไปกินบ้านนู้นแหละบ้านใหม่เพราะเราจะได้จัดของ
ไปมันวันเนี่ยเอามา
กับข้าวไม่ใช่น้อย บ่ไม่ใช่น้อยล่ะอิ่มหมดสุดคนน่ะล่ะ
นี่มันยังไม่เศร้าเลย ยังปวดจุกๆยังไงบอก
แล้วมึงเห็นกูกินแล้วมึงอยากกินกับกูทำไมมึงก็รู้ว่าท้องไส้มึงไม่เหมือนกูเนาะ เห็นเฮากินนั่นก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี่ใส่บักพริกอยากกินน้ำมันนี่สิตายซ้ำอันนี้แล้วยังขนสำดวกสำบายเฮาบ่ต้องย่านเฮียซะเฮียไส้ลงข้างล่างเนาะ พากันมาถามราคาเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนหมู่บ้านนี่ มันมีหลายแบบแสดงว่าเมื่อวานนี้มันจอดอยู่นี่เยอะเลยนะคนเอาไปเยอะแล้วนี่ แบบบ่มีอันฝาปิดก็มีพี่น้อง เซาเป็นมือกับเซาเป็นชั่วโมงก็เลยว่าเอาเป็นมือโลดเฮาบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องเร่งห้าร้อยกว่าคน คันใหญ่สุดนะ มัน มันมีหลายขนาดตั้งแต่สองร้อยกว่ามือละสองร้อยกว่าฮอดมือละห้าร้อย เลยฮะ
นั่นน่ะเขาเอามาจอดให้แก
ลักมาถิ่มไว้คือจักรยานก็ได้ แบบนั้นก็มีนั่น แบบเป็นรถเลยขนก็มี เอามื้อนี้คือเย็นเถอะวะ เย็น เฮ้ยไปซื้อกาแฟมากินบ่
นายขึ้นนายขึ้น
ผัวต้มกาแฟอยู่หัดบ่อันบ่บ่เทกินในของหันนี่เปล่า บ่แม่นดอกเขาโทรศัพท์เขาพอดีหลังจากไอ้ขวัญโทรเสร็จเกินโรงเรียนโทรมาพอดีเนาะ เมื่อยหลายหมู่บ้านนี่ กินอันบักม่วงน้ำปลาหวานแล้วหงายเงิบเลย ไอแพดหลุดจากมือตกเตียงดังป๊อกตกลงมาพื้น ลำใหญ่มากเลยนะนี่
มึงจะมาเอารถเหรอ
มันจะมาล้างรถหรือเปล่า เด็กบักอีลิกมาซอยแล้วนั่น แฮ่นึกว่ามันสิมันอีลิกบ่บ่แมน บ่แมนนึกว่าอีลิกเกือบแม่นนั่นถ่วงเข้าไปแล้วนาดเอาก็อีลิกกันล่ะ
โว้ย
ว่าหาม อ๋อ måste börja med packa idag.
Hon går hämta nyckeln.
อ๋อ
อ๋อ Hon hämtar nyckeln ผัวไอบีผัวใหม่ ต้องบอกว่าอันนี้ผัวใหม่อันนั้นผัวเก่าเพราะว่าผัวเก่าผัวใหม่เขาสามัคคีกัน ดูแลกัน Hon går hämta. Är bra med det? Varit inte det covid nitton?
อ๋อ อันยอสกีว่าที่บีบีซอดูอยู่ป่ะ
Men ibland jag hör du jobbar hemma. <laughs> มันมากำลังสิเฮ็ดอันงาน ไอบีบอกผัวว่าไปจัดการซอยเขาเขามีแต่ผู้หญิงว่าซั่นเอาลากไปแล้ว ลากไปจุกันแล้ว เขาบ่ให้เอากุญแจมาไอ้ขวัญเอากุญแจมายัง
เร็วแกจะไปทำงานมาช่วยแป๊บเดียว
โดนคำสั่งจากไอบี ให้รีบมาช่วย
ช่วยแป๊บเดียว
เออหนูบอกหนูเห็นค่ะเอาเจอแกอยู่
นะ สามร้อยก็โอ้ยเซาแมงเบิดมือสูสามร้อยเจ็ดสิบเก้าหนึ่ง
เออถึงเก้าโมงเช้า
เออ ถึงพรุ่งนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยเจ็ดสิบเก้าตอนแรกนะว่ามันห้าร้อยกว่าเบิดมือยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ เขานับเป็นชั่วโมง
อันนั้นใส่ในรถเหรอ
อันนี้เก็บไว้
ใส่
ใส่ตรง
ตรงวางตีนไอ้นั่นวางเท้านะเดี๋ยวเขาเอามาขึ้นเขาเขาเสร็จเอามาสวมใส่เขาขึ้น อันนั้นมันคืออะไรว่าแบตเหรอ
ไอเสียบให้ไฟไง
เดี๋ยวให้
ไฟ
ให้แกมาช่วยเพราะหนูเจอแกตอนที่แกไปซื้อน้ำอ่ะ
แก บอกว่าแกมาซื้อของ
อ๋อเขา
เออ
เอาพับใส่กระเป๋าไว้เนี่ยใส่ในกระเป๋านี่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 
ไม่ต้อง
ไม่เขียนหาไอบีแล้วไอบีบอกว่าแกทำงานแกไม่ว่าแก
ดีนะดวงของหนูเจอแก
ตอนแรกเป้าเอ๊ะอีหลิกมาช่วยคือรู้จักแท้ว่ะ
ก็เขียนหาไอบีไอบีบอกแกทำงานหนูก็เลย
โอ้มันต้องต่อไฟให้มันแลนน้ำกลนกัน
ต่อ
แล้ว
ต่อไฟแล้วก็เสียบ
แล้วหนูจะอันนั้น
เดี๋ยวยางไปทางฝุ่นพี่น้องมาถ่ายเอาแต่ดากผัวไอบีนี่แหละ
Ja, prova och blinka lite och sådär.
ลองเมืองลองเมืองมันขี่ไปแล้วลุดตรงแรงเนอะ
Just det, och så måste man...
เดี๋ยวเขาเอาล้อลงอยู่
Du måste hissa upp den här också.
มันต้องเอาล้อขึ้นล้อลากอ่ะ นี่อะไรอยู่เมืองนอกอ๋ออยู่เมืองนอกเวลาสิขนของสิย้ายของ
Köra eller?
มึงต้องเฮ็ดเองแต่มึงจ้างเขาเนี่ยโอ้ยบ่มีเงินจ่าย
เอออันนั้นอ่ะค่ะ
มันต้องเอาล้อเนาะล้อน้อยขึ้น
เห็นปะ
เอาข้างนั้นมึงก็เอาขึ้นติ
ไม่มี
มันต้องเอาล้อขึ้นไม่งั้นไปไม่ได้
เออตรงนั้นเอาล้อขึ้น
นี่แหละอยู่เมืองนอกเวลาจะขนของอะไรต้องช่วยเหลือตัวเอง
Ja, men sådär va?
อ๋อ det funkar blinka
อ๋อ
Ja, perfekt.
นี่มา อ๋อ
Vart ska ni göra? Ska du flytta?
อ๋อ
Ja.
อ๋อ
Jaha.
อ๋อให้เด้อทักทัก
Lycka till då.
ทักวิเชีย ไปเขามาซอยแล้วไปเฮาก็สิไปค้นสมบัติเฮาวะนี่
ดีแล้ว
ดีนะนี่โชคดีนะนี่ ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่อีลิกเอ้มองทีแรกว่ามันก็อีลิกอีลิกอยู่นะ
ใช่เพราะหนูเจอแกแกทักหนูอยู่หนูเจอแกแกบอกให้แล้วหนูก็
ไอ้
เป็นดวงเป็นดวงมันมาซื้อน้ำกินตรงนี้พอดี
เลยบอกว่า เธอเธอเธอช่วยฉันได้ไหมเขาบอกว่าโอเค
ไอ้ ไอ้นี่
พอไอ้บีมากินมาซื้อน้ำกินตรงนี้พอดีเลยเป็นดวงเขาว่าเฮาเลยบัดนี้
ไอ้ แกเอารถไอ้ยวนมันก็ต้องเอาล้อไอ้ตรงนั้นนะขึ้นเหมือนกัน
ไม่เอานี้แหละง่ายดีสามร้อยกว่าคนเองไม่
คิดถึง
ป้าน้อยดูข้างหลังด้วยว่ามันจะนั้นหรือเปล่า
ต้องวิ่งไปวิ่งมา ไม่
อุ้ยดีแล้ว
เป็นหน้าที่กูด้วยเหรอเนี่ยถ้ามันหลุดกูจะทำไงหลุดก็ปล่อยมันไปชนคนข้างหลังรถบ่ เออมึงก็เก่งนี่แหละขวัญมึงก็ลากได้เป็นกูเนี่ยก็กะบ่ถือคือกันเด้อ
ไปแล้ว
สิลบก็ลบแล้วสู้บ่ลบกูก็ตำสะตำไส้เด้
ไปแล้ว
ไปมันได้อยืนฟุ้งกาบรออยู่นะ
ไปแล้วขอให้ดีจำรถ
นึกว่าสิมันซอยยกของโอ้ย
อ๋อ
ไม่
พ่อใหญ่หำโป่ง
แกทำงาน
ทำงาน
พุ่นน่ะไปริ้วๆแล้ว
เพราะว่าตอนเย็นอ่ะมันได้อยู่มันบอกไอ้ผัวบีบอกว่าหนูว่าตอนเย็นอ่ะฉัน
กู คือว่า คันคันอันทุกที่ฉันอย่างเงี้ยแต่เธอให้งานอยู่บ้านมาสมันแนมหนามก็ยิ้ม
ช่วยได้
<laughs> ยามเวลาขนของมึงเห็นงานรถเนาะ
ไม่เขาทำงานอยู่บ้านน่ะแหละ
อืม
ไปแล้วหนุนริ้วๆก็เห็นงานอยู่บ้านพุ่นแล้วพุ่นไปแล้วเมื่อบ้านแล้วเลยแหละ
ซื้อเครื่องดื่มของแกเลย
เป็นดวงอยู่หรอกเขามาซอยเฮา <laughs> พอดีเป๊ะเวอร์ ไปพี่น้องนี่แหละอยู่เมืองนอกนั่น มันต้องมีความทรหดและอดทน อะไรที่ทำไม่เป็นต้องเป็นทุกอย่าง
อืม
หนูดูใส่เป็นเพราะว่าลาเซอร์เคยสอน
มันนั้นหนูคิดว่าห้าร้อยมันแค่สามร้อยกว่า
ก็เมื่อวานทำไมดูห้าร้อยกว่าวะ
ไม่รู้อ่ะแค่สามร้อยกว่าแต่คือว่าถ้าเราหรือว่ามันเป็นอันนั้น försäkring อะไรแบบนี้ถ้าเราไม่นั้นเขาปรับเราสองร้อยไง
ช่างมันช่างมัน สามร้อยเจ็ดสิบเก้าคนให้ตายไปเลย
เออเขาบอกว่า
ไม่ต้องไปเอาที่ยูวานให้วุ่นวาย
หนูถามว่า ฉัน ฉันต้องคืนวันไหนเขาบอกว่าคืนวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าหนูบอกโอเค <laughs> แต่หนูต้องคืนมันหนูหนูไม่มีที่เก็บอยู่แล้ว
ถอยมาเก็บไว้มึงตรงนี้แหละแล้วค่อยมาคืนบัตร
ได้เหรอ
ไม่รู้สิ
เออ
กูก็เดาเอาคือกันกูก็บ่เคยเนาะ
อืมหนูไม่เคย
เราไม่มีที่จอดเราก็ต้องเอามาเก็บให้มันนั่นแหละแล้วก็ค่อยทำเรื่องคืนแต่ถ้าเราคืนตอนเย็นร้านมันจะเปิดอยู่เราก็คืนได้เราคืนก่อนเวลาได้ แต่พูดถึงอ่ะ เราไม่มีที่เก็บนี่โรงจอดรถเราก็ไม่มีที่เก็บมึงไปจอดตรงอื่นก็ไม่ได้อีก
นอกจากมึงจะจอดลงจอดรถของมึงอย่างนั้น
แล้วรถมึงไปจอดใส่มันเฟอร์เซอร์ก็บ่ได้
รถมันก็มาจอดอันนี้ไง
เออหนูเข้าไม่เป็นหรอกถอยหลังแบบนั้นอะ ไม่เอาหรอกวุ่นวาย
เอามาส่งเขาตอนแรกก็ได้ปั๊มมันปิดฮอดสองทุ่ม
อืม
เฮาสิมื้ออื่นเฮาก็สิขนหยังเฮาบ่ได้ขนเนี่ยว่าแม่นบ่ เพราะว่าของมึงก็ต้องเตรียมขนลงลังแล้วจังมาเซาใหม่ตัว สามร้อยเจ็ดสิบเก้าคันคิดค่าไปแล่นไปเอาอยู่บ้านอยู่บ้านแล้วก็ต้องเอาไปส่งอยู่บ้านอีกแห่งวุ่นวายเอานี่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าง่าย อยู่ในเมืองเฮาจอดจบแล้วก็แล้วเฮาก็กลับบ้านเฮาเลย
ค่าแรงแค่สองร้อยมั้ง
เออ เมื่อวานดูในที่เอามาดูเมื่อวานนั่นน่ะมันเขียนห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าถ้าป้าจำไม่ผิด แต่ถ้าว่าถ้าเช่าอย่างนี้น่ะเช่าเป็นวันไปเลยเช่าเป็นชั่วโมงเสียเปรียบ เขาก็เช่าจังสี่เป็นหยังเลยเฮ้ยเอาไปเที่ยว <laughs> กูบ่ขอนอนเด้อข้างในน่ะ
หนูใช่
ฝาปิดลงแล้วว่าเปิดให้กูกูตายพอดีอยู่ในหันนะ
เขามีรถตู้แบบว่าอันีรถตู้นอนอะนะ
ม มีแบบอันรถตู้น่ะรถตู้แบบให้เช่านั่งหลายคนได้นะ
ไม่ไม่
เย้ไม่ติด
รถบ้านก็มี
มันเป็นเป็นรถตู้ให้ให้นอนอะนะแต่
เย่เย่เย่
เออ
นั่งได้อยู่สามคน
ป้ามันมาตามหรือเปล่า
นี่
ไว้มันก็มาแล้วเนาะมันก็โอ้ยเฮ็ดให้กูละเบ้อไปนำอีกแล้วนี่มันมามากมันไหลไปต่ำเขาโลด มันมีประกันอยู่เว้ยมันก็สิไปเสียเงินเองหรอกตัว มึงกับตัวให้กูแงะหน้าแงะหลังเนาะขวัญ กูว่าสิซื้อกาแฟกินกูก็เลยลืมเลยว่าหั่นนี่
อันใหญ่กว่าของเขาเลยนะอันใหญ่โคตรเลยนะเนี่ย
อันใหญ่อันนั่นเลยเหรอมันดีแล้วแหละมันจะได้ขนง่ายแล้วไม่ต้องเรามันเสี้ยนขนของ
นี่แน่อันนี้แน่ที่หนูขนไปกับไอ้ขมายกันอะตอน
ทำไมมันขนอะไรไปไหน
ที่มันขนอันเนี้ย
ย้ายไปอยู่โน่นอ่ะ
ไม่ได้ย้ายไปอยู่คือว่าเอาตอนมันแต่งงานพี่ชายมันแล้วก็เอาโต๊ะพวกโต๊ะอะไรแบบนี้เอาไปคืนเขาอะขนอันนี้แหละ
อ๋อ ยืมเขามา
หนูขับตั้งไกลนู่นน่ะคูสแควร์นู่นน่ะ
คูสแควร์ก็ตรงที่เราไปนวดไงตอนนั้นน่ะ
เออ ขับตั้งไกลนู่นน่ะ
ขวัญมึงเลี้ยวแล้วมันไปน้ำมึงบ่ล่ะ
ไปดิเออ
รถมึงน่ะไปเสิร์ชใส่รถบีเอ็มเขาข้างนั้นข้างหน้า
มันก็มา
<laughs>
ไปกับเรื่องมันวะ
ต่ำเติงไม่ข้างหน้าไปข้างหลังไม่ ข้างหลังถอยไปข้างหน้าไปหน้าข้างหลังถอยหลังไง
เราคิดว่าไม่ใช่น้อยพวกไอ้ปู
ก็พูดแล้วคุยกันแล้ว
บอนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็งลงมาคุยอะนะ
อ๋อคุยกับโรงเรียนยายแกก็งงว่ามึงจะไปทางไหนยายยังขางทางนี้
อ่าอ่าอ่า
ไปมานี่คนละ
อย่าเพิ่งหนีหนูต้องเอาอันนี้
มึงโทรเรียกน้องเข้ามาแล้วบอกอีซีแยกนะ
มันไม่มาหนูไม่รู้เลยไม่เห็นรถ
ไม่เป็นไรหรอกเรายกได้ยกได้ ไม่ต้องไปนั่นหรอกเพราะว่า
ไปไปใส่พ่อ
รอมันก็ก็ต้อง
มึงงับไปอีกขวัญมึงต้องไปข้างหน้าอีก เลื่อนไปข้างหน้าอีกเพราะว่าวังมันยังไม่ถึงหน้าบ้านมึงเลยไปอีกไปอีกนิดนึง
พอยัง
เออ
พอยัง
อีกกูว่ามันเปิดท้ายใช่ไหม
เออ
งับไปอีกงับไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท้ายมันยังติดกับลงรถอยู่ ขยับไปอีกท้ายมันยังติดอยู่ลงรถอยู่น่ะ เวลาเรายกของน่ะไปอีกไปอีกไปอีกเติบหนึ่งคนละไปอีกจังหน่อยพ่อวันนี้พ่อ เบิ่งป้าลงไปเบิ่งให้ พอแล้วเออโอเคแล้ว ไม่ใช่พินนี่โตเซียนเนี่ยหูจักหมดเด้ เออพอดีแหละจอดพอดีล็อกพอดี
เยอะตัวนั้น
มันเป็นอ๋อมันเป็น
อะไรอ่ะ
แม่เอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว มันไม่เห็นอะไรเลย
เพราะข้างนี้มันออก
ทางไอ้ขวัญมันยังล็อกอยู่นั่น
มันเอาออกยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงมันออกแล้ว
นี่แหละพี่น้อง
ออกไปละ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
จับตัวนี้จับตัวนี้ จับตัวนี้นั่นมันล็อกกันน่ะ เออ เนี่ยมันต้องออกอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้มันแน่นอ่ะ
จับตัวนี้จับตัวนี้
มันแน่น
นั่นน่ะลงมาแล้วทับหัวแม่หัวลูก
จับ อ๋อหนูจะไปเจอ
เอามันลง
เออลงมา
โอ้เฮาก็เก่งนี่แหละหญิงแกร่ง ไปบัดนี้เริ่มต้นคน